ษตรยังบ่ศึกษากับกูจังว่า
หลังจากที่เราไปดูบ่อกุ้งกลับมาแล้วก็มาบันทึกภาพเดี๋ยวเราไปดูงัวกันต่อ
เกษตร
เศษพอ
เกษตรยังถามว่าลุงเสี่ยงว่าซั่นกล้วยมันเป็นแนวเฮ็ดจังได๋ว่าซั่น <laughs> ขนาดเกษตรอำเภอ
เกษตรพอเพียงแบ่งปัน
เตะเมียดนี่เกือบที่เนี่ยเจ้าเนี่ย
บ่เตะนะ
งัว
ตัวนี้ ตัวนี้ลุน ต่อไปเสียเฮ็ดบ่อกุ้งใหญ่ตัวนี้เอากุ้งใหญ่มาพักตัวนี้
กุ้งใหญ่พัก
แบบว่ากุ้งซ้ำปุซ้ำตัวละตอนนั้นโลเท่านี้โลนี่คัดเลยใส่ใหญ่
อืม
แล้วก็กุ้งตัวผู้เสียวไว้นี่
อืม
เอาไว้นี่มันสิได้ ตัวละกิโลก็ได้ถ้าไว้โดน
อ๋อ
คือม้วนนั่นสิได้ขายแพงนี่ม้วนกิโลละแปดร้อยเก้าร้อยพุ่นเด้อ
กิโลแปดร้อยเก้าร้อยเนาะ
เออ
ขยันนะปลูกผักริมรั้ว
อันนี้อันนี้นี่พักอันนี้นี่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 อันนั้นนี่
กล้วย
นี่มันอันเอามันเป็นไอ้กล้วยยังกล้วยหอมกล้วยหอม
กล้วยหอม กล้วยหอมกำแพงเพชรป่ะ
หอมอืม
เบิ่งเบิ่งงัวก่อนเบิ่งงัว เบิ่งงัวแต่เราก็มาดูงัวของ ลุงเซียงต่อนะครับ ธนาคารจำย่อมเลยที่นี่ครับ มาดูงัวของลุงเซียง มีมีทั้งหมดกี่ตัวครับเนี่ย
แปดตัว
แปดตัว โอ้ เงินล้านเนี่ยครับวันนี้ มีเงินล้านเลยนะครับเนี่ย เงินล้านอยู่ในคอกเลยนะครับเนี่ยครับ
เบอร์ไหนเบอร์กอง
ธนาคาร
เวิร์บเล็กหน่อยลูกน้องไอ้
ธนาคาร ย่อยๆเลยเนี่ย
แก้ใหม่เขาส่งไปจ้ะ ไม่ม้วนเขาแก้ผู้เดียวเลยครับ เขาต้องอยู่ทำล่าง
ขายบ่งวย มีไผเสื้อขายบ่ โอ้
ยังยังยังไม่ขายยังไม่ขาย
ยังไม่ขายบ่
ยัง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 ไม่เปิด
โอ้ ครบเครื่องเลยวะ
ยังไม่เปิดยังไม่เปิด
งามงามงาม ปัด เท่าไหร่ตัวนี้เท่าไหร่นี่
อ่า ยังไม่เปิดราคา
ยังมาเปิดราคาบ่ โอ้
บัวบัวเป็นเป็นอยู่ดีลุ้นมันเอาอะไรไม่ได้ขนาดนี้
หลายตัวนะครับเนี่ย ลุงเซียนประกอบอาชีพเกษตรกรนะครับ ขยันแล้วก็ มีความมุ่งมั่นประกอบอาชีพอย่างสุจริต ปลูกผักทำบ่อกุ้งนะครับมีความสุขเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ที่เคารพรักของลูกหลานมาเยี่ยมมาเยียนเราก็ได้มาบันทึกภาพวิดีโอลง YouTube เกษตรพอเพียงแบ่งปันของศูนย์วิทยุธนบุรี ก็ได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมเยียนนะครับ ก็เล่าสู่กันฟังวิถีชีวิต
นี่ลุน
แบบบ้านๆ
เอานี่ให้เพิ่นเป็นให้เดี๋ยวว่าเอาอะไรไม่เพิ่นนี่ตัวนี้เพิ่นพาเพิ่นไปซื้อมาสี่หมื่นเขาให้ห้าหมื่นเดือน ไป
นี่ป่ะ
เออ ไอ้นี่ซื้อมาสี่หมื่นห้าเขาให้ห้าหมื่นเดือนนี่
ก็ดีก็ พก
บางอีนั่นของเธอกันเนี่ยอีนั่น อีนั่น
อีขาวหรือ
บ่ได้อีใหญ่นี่ นี่เขายาวนี่เธอซื้อสี่หมื่นนี่เขาให้เธอเดี๋ยวหกหมื่นกว่าเจ็ดหมื่นนี่
เนี่ย ฟ้า
เธอบ่ขายแล้วแค่แปดหมื่นเธอก็บ่ขายได้เด้อ
ป๊าบครบเครื่อง สีให้
เพราะว่าสมติดเดี๋ยวนี้ตัวนี้ก็มาอย่างเงี้ยตัวนี้
สีก็ได้นะสีเนาะ
นะ
สีได้เนาะ
เออ
สีได้ครับ เงินล้านในคอกนะครับ มีความผูกพันมีความรักประกอบอาชีพ ยั่งยืนเลยยั่งยืน
โอ้
บ่ได้บ่ได้มันต่างกินบ่ได้เด้
ยั่งยืนครับ ยั่งยืน
คนกับปูว่านี่มั่วแลนมาใส่ ดีมันของมันของกำแพงมันแก่แล้วครับบ่ของ
เออ ก็อึ้งแล้วเนี่ย
โอ้
อืม
เออ
มั่วบักมั่วบักแต่มั่วบักแต่
เออ
โอเค วันนี้ก็ขอบคุณลุงเซียงมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ผมขอบคุณมากที่ได้บันทึกภาพวิดีโอลง
ครับครับครับ
YouTube เผยแพร่ สิ่งดีๆบอกต่อเล่าสู่กันฟัง
โอ้ เจอเสื้อเหลืองด้วย
เออ
เล่าสู่กันฟัง วิถีชีวิตชาวบ้าน ขอบคุณทางพี่นครต้นใหญ่ Facebook แล้วก็ทาง ทุกคนติดตามทาง YouTube นะครับ ขอบคุณมากครับ ครับเดี๋ยว ถ้าผู้ใดสนใจงัวสอบถามติดต่อเบอร์ไหน
เบอร์ได้ว่าของกูตัวกูเฮ้ยเลย
เออ
โอ้ย
ครับ
ยามดอก
เออ
เดี๋ยวติดต่อผ่าน Facebook เลยนะครับ ติดต่อผ่าน YouTube มาก็ได้ประสานงานให้สนใจงัว
รันดาพ่อเอาเลย